สวัสดีครับผมแซ็ก แชแนล นะครับผมก็วันนี้มาถ่ายรถขุดขนาดเล็กนะครับ เจ้า KUBOTA นะครับ KX เก้าหนึ่งขีดสาม นะครับผม กับงานเคลียริ่งนะครับ ก็งานเบาๆนะครับผม ขับก็เรื่อยๆนะครับไม่ได้รีบร้อนนะครับ เพราะว่าเป็นงานเคลียริ่ง เป็นการถ่ายรถขุดขนาดเล็ก วิดีโอแรกนะครับ ก็เรื่อยๆนะครับผม งานขุดรากไม้นะครับ หรือว่าตอกระถิน เบาๆครับสบายๆ เสียงเงียบดีนะครับ KUBOTA เก้าหนึ่งขีดสาม นะครับ ถือว่า เล็กพริกขี้หนูนะครับผม ก็เรื่อยๆนะครับงาน ไม่รีบนะครับ ก็ฝนตกปล่อยๆนะครับผมอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เป็นงานปรับพื้นที่นะครับ เป็นแมคโครสามคันครับแทรกเตอร์อยู่ฝั่งนู้นครับผม วันนี้จะพาไปชมนะครับ หาชมยากครับสำหรับรถขุดขนาดเล็ก ส่วนใหญ่มีแต่งาน วางท่อนะครับปรับปลา ก็อากาศร้อนนะครับ วันนี้ไม่มีแดดนะครับมีแต่ฝน ก็ขี่มาครับก็ผ่านมาเลย ขออนุญาตเขา ถ่าย วิดีโอนะครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศครับมาดูรถขุดขนาดเล็กบ้างครับ ดูแต่คันใหญ่ๆมัน น่าเบื่อนะครับผม ก็ไม่ได้เร่งเครื่องอะไรมากครับทำไปเรื่อยๆนะครับ ฝีมือนะครับคนขับ เสียงเครื่องเงียบนะครับ ก็เป็นทีมงานนะครับ หัวแม่มือแดงนะครับ ทีมงานหัวแม่มือแดงนะครับผม สำหรับเจ้า KUBOTA นะครับ ก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบด้วย รถขุด KUBOTA นะครับ KX เก้าหนึ่ง สาม นะครับผม กับงาน ขุดรากขุดตอ กฐินนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ